พี่บอยคะ มีคอมเมนต์ถามว่ามีของส่งเก็บเงินปลายทางไหมครับ
ของส่งเก็บเงินปลายทางหมายถึงของใหม่ของเก่า
ไป
จริงๆร้านเรามีทั้งแบบ กดทางใน Shopee Lazada TikTok Shop นะครับ ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มมีหมดเลยนะครับ ส่วนเพจก็มีนะครับ ทางเพจก็ทักมาได้นะครับ เพจก็ทักมาได้ หรือว่าทางช่องทางอื่น หรือว่ามาหน้าร้านก็ได้นะครับ ใครจะมาหน้าร้านก็ได้ มีของส่งเก็บเงินปลายทางไหมมีนะครับ นี่ก็คือถ้าพวกนี้ ก็สามารถแคปรูปทักหาแอดมินได้นะครับชอบเอาตัวไหนก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับ หรือว่าจะเป็นของใหม่เนี่ยขอไปดูของใหม่ก็ได้นะครับ ของใหม่ก็สามารถกดในระบบ TikTok Shop ได้เลยนะครับ นี่ ของใหม่ก็ เนี่ย คูปองสเตอร์ stand นะครับนี่ stand สเตอร์อะไรพวกนี้ครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้มีทั้งโอนมีทั้งเก็บเงินปลายทางนะครับใช้โค้ดส่วนลดได้ ใครสนใจจะสั่งอะไรก็ ดูที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ ที่ TikTok Shop ได้เลยนะครับ สั่งได้หมดทุกอย่างนี่สเตอร์นี่ขายดีมาก บอกเลยนี่ไปใครสนใจจัดไปครับ